สำหรับวันนี้ปีใหม่คุณเอกต้องสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วก็เรื่องราวของการเคาน์ดาวน์ค่ะเมื่อคืนหลายๆคนบอกยังไม่ได้นอน
อือฮึ ครับ อืม
แต่วันนี้รอดูโมโนข่าวเช้าไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะคะหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยก็มีการเคาน์ดาวน์อย่างยิ่งใหญ่เรามีภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองมาต้อนรับปีใหม่ในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นนะคะกันที่ประเทศแรกที่เป็นประเทศใหญ่ที่เข้าสู่ปีใหม่ในประเทศแรกของโลกก็คือนิวซีแลนด์ค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นทางการแล้วนี่ภาพบรรยากาศนะคะที่เมืองออกแลนด์ค่ะมีการใช้ออกแลนด์สกายทาวเวอร์เป็นฉากในการนับถอยหลังหรือว่าเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมเฉลิมฉลองนับหมื่นคนเพื่อนพี่ดาวเนี่ยไปเที่ยวนิวซีแลนด์
อือฮึ
ประมาณสักเกือบ6 โมงประเทศไทยเขาบอกว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยเข้าสู่ปีใหม่ละเริ่มเขาดาวเป็นประเทศแรกนะคะจากนิวซีแลนด์ก็คือประเทศติดกันก็คือออสเตรเลียค่ะ
ครับ อืม ครับ
แน่นอนว่ามีการเฉลิมฉลองบริเวณริมอ่าวซิดนีย์ในมหานครซิดนีย์นะคะซึ่งก็มีดอกไม้ไฟเป็นประจำทุกปีอยู่ละหลายคนก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่เขาจะไปเขาดาว
ครับ ยิ่งใหญ่ ใช่ใช่นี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 ่
ที่แรกๆในโลกเลยค่ะเนี่ยก็เป็นบรรยากาศของการเขาดาวที่ประเทศออสเตรเลียเขาบอกปีนี้มีประชาชนที่มาร่วมชมดอกไม้ไฟแล้วก็การแสดงแสงสีเสียงของเขาเนี่ยมากกว่า1 ล้านคนค่ะ
ครับ
ร็อบบี้วิลเลียมส์เป็นศิลปินที่มาร่วมนับถอยหลังเขาดาวที่ออสเตรเลียด้วย
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะฮะทั้งนิวซีแลนด์ทั้งออสเตรเลียแหมอยากจะมีโอกาสไปสักครั้งนะฮะ
สวยมาก ไปมาคุณเอกปีหน้า
นี่ฮะยิ่งใหญ่ปีหน้าไหมล่ะ
ไปไหมล่ะ
เอาไหมปีเนี้ยสิ้นปีเนี้ยปี68เนี่ย
จองตั๋วเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปเขาน์ดาวน์กันไปอ่านข่าวเช้าที่นั่นกันนะฮะ
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเราครับพาไปที่ฮ่องกงกันบ้างฮะก็ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่แน่นอนครับว่าแลนด์มาร์คสำคัญก็อ่าววิกตอเรียนะครับก็เป็นฉากในการแสดงดอกไม้ไฟเช่นเดิมนะปีนี้ก็ยิ่งใหญ่นะฮะนักท่องเที่ยวประชาชนจำนวนมากมารอชมกันเต็มพื้นที่รอบอ่าววิกตอเรียของฮ่องกงนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลพาไปที่ไต้หวันครับปีนี้เขาบอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาฮะยิ่งใหญ่กว่าทุกปี
นี่ไง
นับตั้งแต่การระบาดหนักของโควิดฮะ
ค่ะ
คือปีนี้ยิ่งใหญ่สุดๆนะฮะก็ยังใช้แลนด์มาร์คสำคัญไทเป101ฮะในการจัดแสดงดอกไม้ไฟท่ามกลางบรรยากาศคือพี่น้องประชาชนของเขาแล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับที่เดินทางไปร่วมงานเขาดาวกันนะฮะ
สวยมากจริงๆนี่คือไทเป101นะคะตึกที่ถือเป็นแลนด์มาร์คของไต้หวัน
ใช่ สวยมาก
จากเอเชียไปตะวันออกกลางนะคะกับประเทศที่มีตึกที่สูงที่สุดในโลก
ครับ
นั่นก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะตึกแลนด์มาร์คสำคัญของเขาอยากจะไปสักครั้งเหมือนกันก็คือตึกเบิร์จคาลิฟา
โอ้โหสุดยอด
นี่คือแลนด์มาร์คสำคัญนะคะที่หลายๆคนอยากจะไปร่วมเขาดาวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในนครดูไบ
ครับ
ซึ่งถือว่าอลังการยิ่งใหญ่เช่นเคยคุณเอกดูสิ
เนี่ยพลุมันออกมาจากตึกเนาะ
คือเรา ต้องอยู่ตรงไหนเราถึงจะเห็นตึกจนถึงยอดเราต้องแหงนคอขนาดไหนอะ
อื
เบิร์จคาลิฟานะคะส่วนอีกที่หนึ่งค่ะที่ซีเรียแม้จะยังคงมีเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองเพราะว่าเพิ่งสิ้นสุดยุคการปกครองของตระกูลอัลซาดไปแบบ
ม
ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าที่กรุงดามัสกัสค่ะประชาชนจำนวนมากก็ยังออกมาเฉลิมฉลองในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างเนืองแน่นนะ
ครับ อืม
หลายคนบอกว่าการฉลองปีสิ้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้
อื
คือเรื่องของความสุขเนาะ
ม ครับ
เรื่องของการเข้าสู่ปีใหม่ไม่ว่าสถานการณ์ในบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรแต่ประชาชนก็ยังคงต้องการออกมาเฉลิมฉลองคุณเอกว่าไหม
ใช่ใช่
นะคะส่วนที่กาตาร์ค่ะมีการใช้โดรนหลายร้อยตัวขึ้นแสดงแสงสีเสียงด้วยเดี๋ยวนี้เขามีการโดรนแปลอักษร
ครับ
คุณเอกสวยมากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วก็มีการแสดงดอกไม้ไฟที่สวยงามถือว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยสำหรับกาตาร์ประชาชนก็แน่นอนเข้าร่วมงานนับแสนคนแล้วก็มีความสุขแบบชื่นมื่นนะจ๊ะ
อืมโอ้โหบรรยากาศของต่างประเทศเนาะอย่างที่พี่ดาวเล่าให้ฟังนะฮะอย่างที่ซีเรียเนี่ยแม้ว่าสถานการณ์ตลอดทั้งปีมันจะไม่ค่อยดีนะ
มีความสุข ถูก ไม่ค่อยดี ค่ะ
แต่ว่าพอมันช่วงเขาดาวน์นับ5 4 3 2เนี่ยใครๆก็อยากมีความสุขเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็คาดหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ปีใหม่ที่เรากำลังจะก้าวไปเนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกคนนะทุกคนต้องคิดแบบนั้นนะถูกไหมฮะ
จะต้องดีกว่าเดิม จะต้องดีกว่าเดิมอันนั้นคือต่างประเทศ
เออ กลับมาที่บ้านเราไหม
โอ้พี่ดาวอ่ะนั่งดูอยู่ทางหน้าจอของโมโนแล้วอยากไปอ่ะงานเนี้ย
อืมอืมเราไปไม่ได้เพราะเราต้องมาแต่เช้าเลย
เราอยากไปอ่ะ